อ้าวอันนี้เป็นข่าวที่คนที่เป็นบอร์ดประกันสังคมแล้วก็คนที่บอร์ดประกันสังคมของคณะก้าวหน้าเนี่ยเขารู้สึกว่าคนนี้ออกไปเนี่ยก็ท่าทางจะดีนะเพราะว่าคนนี้นะครับก็คือปลัดกระทรวงแรงงานคุณประสงค์ ทัพชัยยุทธคนนี้เขาเคยเป็นเลขาประกันสังคมมาก่อนแล้วก็โอ้โหทำเรื่องอะไรหลายอย่างเอาไว้นะครับถ้าเกิดเขาอยู่เนี่ยอาจจะมากลบเกลื่อนได้เพราะย้ายออกไปเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นเอาวะถึงมันจะเป็นเกมการเมือง ของพรรคเพื่อไทยที่จะมาล่อ พรรคภูมิใจไทยก็เขาทะเลาะกันนี่แหละประชาชนถึงจะได้มองเห็นความจริงตอนแหมอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันนะอันนู้นก็ทำตามกฎหมายอันนี้ก็ทำตามกฎหมายใช่เห็นด้วยเห็นด้วยตอนนี้โอ้โหหัวสวก็เอาจริงเขาก็โดนก็เอาจริงส่วนคุณปลัดกระทรวงแรงงานเนี่ยต้องไปตบยุงเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงความลับจะถูกเปิดเผยแล้วความจริงจะสู่สังคมยังไงจริงหรือเปล่าไอ้ตึกประกันสังคมสกายนายคุณสุชาติชมกลิ่น จะออกมาพังงาดฟ้องคุณไอซ์ได้อีกหรือเปล่าเอาเพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้จะพัฒนาการไปถึงไหนความจริงจะถูกเปิดโปงหรือว่าถ้าเขาไปสุเอียจูบปากกันพวกเราก็กินอาหารเม็ดกันเช่นเคยคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า